สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดรถดีๆ ราคาถูกจากเราครับ วันนี้มาแล้วครับ รถ PPV 7 ที่นั่ง รถครอบครัวสุดคุ้มค่ากับ Chevrolet Trailblazer 2.8 LT ตัวขับ 4 นะครับเพื่อนๆสมาชิก ไมล์เพียง 94,000 กว่ากิโล โอ้โหครับมาแล้วครับ กับราคาเปิดมาที่ 339,000 บาท ไม่มีอีกแล้วไปเช็คไปหาได้เลย รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิก ไมล์ 90,000 รีบจัดเลยขับ 4 ด้วยนะฮะ โอ้โหครับ คันนี้สามารถปรับเป็นขับ 2 ขับ 4 ตามใจลูกค้าเลยนะครับเพื่อนๆ รีบมาด่วนๆครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราใครสนใจผมแนะนำอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเซลล์ที่นี่มีมากกว่า 300 ท่านนะครับ ดังนั้นลงเว็บ ลงออนไลน์ ลงช่องทางต่างๆ แว็บเดียวติดจองแน่เลย จองผ่านร้าน 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ นัดหมายคิวแรกในการรับรถได้เลย จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ เอาที่สะดวกครับ ซื้อสดก็ดีไม่มี VAT จัดไฟแนนซ์ก็ง่ายๆ จัดได้ทุกจังหวัด จองเท่านั้นครับถึงจะทัน ย้ำเลยนะครับ ที่นี่ปลอดภัยได้รับรถ1,000,000%แน่นอนครับ ทางแอดมินการันตีเลยนะครับ อย่ารอช้ากับคันนี้นะครับ รีบโทรมาด่วนครับ 0885845375 นะครับ ย้ำนะครับ ขอคนพร้อมครับ 0885845375 รถดีราคาถูก PPV สุดสวย รถครอบครัว 7 ที่นั่ง คันนี้ต้องรีบด่วนแล้ว